เฮ้ยใหญ่เปียกทำไมไม่มาสักทีนะเนี่ยบอกให้มาตอนเช้าๆจะมาลอกการบ้านซะหน่อยไม่มาสักทีจนครูจะมาแล้วเนี่ย มาเมื่อไหร่นะคอยดู ต้องโดนจัดการ โห ยายเฌอแตมเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยแต่งตัวอะไรมา
วันนี้ฉันไม่ใช่เฌอแตมปังฉันคือสาวน้อยโกโกวายังไม่หยามกับฉันนี่ใหญ่บุเป้
เฮ้ยโกโกวาอะไรฉันไม่เห็นรู้จักเลยแล้วนี่แต่งตัวอะไรเนี่ยมาจากอนุบาลเป็ดน้อยเหรอเหลืองมาเชียว
ไม่ใช่สักหน่อยโกโกวาเธอไม่รู้จักหรอกออกจะตังปังปัง
โกโกวาอะไรไม่รู้จักหรอกแล้วดูหิ้วตัวอะไรมาด้วย3ตัวเนี่ยเกะกะ
โอ้ยอย่ามาว่าเพื่อนฉันนะนี่ลูกสมุนของฉันเองมีปืนนะจะบอกให้ปิ้วปิ้วปิ้ว
ฮะใหญ่เปียกเธอมีสมุนกับเขาด้วยเหรอตอนเนี้ย
ใช่สินี่สมุนวงกลมนี่สมุนตัวเนี้ยซื่อสัตย์ไปอย่างดีถึงใช้ไปไหนก็ทำตามหมด ส่วนนี้สมุนสามเหลี่ยมฉลาดที่สุดฉันใช้ทำกันบ้านให้ฉันเป็นประจำและนี่ตัวท็อปเลยสมุนสี่เหลี่ยมทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างแถมดื้อด้วยแล้วนี่ก็ไม่รู้จะเอามาทำไม
ฉันว่าไม่ต้องเอามาสักตัวเลยเอามาทำไมให้เกะกะฮะแล้วเนี่ยฉันบอกให้มาเช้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 าให้เอาการบ้านมาให้ลอกอ่ะจำไม่ได้หรือไง
จำได้แต่ไม่อยากมาเช้ามีอะไรปะ
ฮะกล้าพูดจากับฉันแบบนี้เหรอ ยายเปียกเดี๋ยวนี้กล้าหาญต่อร้องต่อเถียงกับฉันเหรอที่เจ็บตัวไปครั้งที่แล้วลืมไปแล้วใช่ไหม อยากจะเจ็บตัวก็ไม่บอกเดี๋ยวฉันจัดให้
ฮะเธออยากมาทำอะไรฉันนะเดี๋ยวฉันจะใช้สมุนของฉันจัดการ
จัดการจะมาจัดการเลยฉันสมุนไส้เดือนของเธอนึกว่าฉันจะกลัวเหรออุ้ยตัวแค่เนี้ยเดี๋ยวฉันจะบีบคอให้หมดเลย
สี่เหลี่ยมเธอเห็นไหมฉันโดนแกล้งออกไปจัดการยายบุฟเป้เดี๋ยวนี้
นี่ฉันต้องกลัวไหมฉันถามหน่อยฮะยังไงฮะจะมาจี้ฉันเต้นเหรอฮะยังไง ฮะ โอ้ยกลัวจังเลย สี่เหลี่ยมอยู่กับฉันอย่าไปอยู่กับเด็กติงตองแบบนั้น
โอ้ยว่าและสี่เหลี่ยมนี่ใช้ไม่เคยได้เลี้ยงเสียค่าสุขจริงๆ
โอ้ดีมากสี่เหลี่ยมเลี้ยงดู สมุนใหม่ของฉันสมุนใหม่ของฉัน เธอทำสมุนใหม่ของฉันโอ้เมื่อกี้อุตส่าห์โชว์ฝีมือกับผลงานครั้งแรกไปมงหัวยังเปียกมาไม่
ก็บอกหัวกะไม่โกงอ่ะ
ต้องนะ เดี๋ยวฉันจะฟื้นชีพให้เธอเอง นี่เธอเปิดศึกกับฉันเหรอยายเปียก สี่เหลี่ยมใจเย็นนะสี่เหลี่ยม ดูสิว่ายังใช้ได้ไหม เฮ้อสมุนฉันคืนชีพแล้วทีนี้จะเสร็จแน่ส่งกันบ้านมาเดี๋ยวนี้
ไม่ส่ง วงกลมไปจัดการยายปูเป้เดี๋ยวนี้
ฮะ พูดได้เดี๋ยวนี้ตัวเนี้ยสี่เหลี่ยมสู้เขาครับผมสิครับผม
ตัวนั้นมันเป็นใบ้พูดไม่ได้
ฮะอุตส่าห์ไปแย่งชิงสมุนมาตัวหนึ่งก็เป็นใบอีก
ยิงยายปูเป้เลย
โอ้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมช่วยหน่อยช่วยหน่อยไปกันนี่หน่อยแล้วไป ทางโน้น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  ทางโน้นสี่เหลี่ยมทางโน้นทางโน้นช่วยด้วย ไป ตายแล้ว เป็นไงล่ะ สี่เหลี่ยมของฉันก็ช่วยได้เห็นไหมล่ะ นี่วงกลมมาเป็นสมุนฉันซะดีๆ ฉันได้ปืนมาแล้ว
ฮะฉันโดนแย่งสมุนไปอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยสมุนสามเหลี่ยมตอนนี้ฉันเหลือนายคนเดียวแล้วนะนายต้องช่วยฉันให้ได้กำจัดยายปูเป้นี่ซะ
ฮะสั่งสมุนตัวสุดท้ายมาสู้กับฉันเหรอนึกว่าฉันจะกลัวเลยไงวงกลม ออกไปจัดการสามเหลี่ยมเดี๋ยวนี้ ฮะ
นายกินข้าวยังวันนี้ ยังไม่กินเลย เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีไหม ได้เหมือนกันนะหิวจะแย่แล้วกินอะไรดีอะส้มตำดีไหมอ๋อเบื่อส้มตำฉันอยากกินพิซซ่า
เฮ้ย
สองตัวนี้จะสู้กันไหมเนี่ย
สองตัวนี้จะสู้กันปะเนี่ย
ไม่สู้แล้วใช่โดนใช้ตั้งแต่เช้าทั้งเหนื่อยทั้งเหนื่อยเมื่อคืนนี้ก็ต้องทำกันบ้านทั้งคืน พอกันที ไปกินพิซซ่ากันดีกว่าเรา ไปเถอะ
ไปดีกว่า เฮ้ยเป็นเพื่อนกันพากันไปกินข้าวซะแล้ว
เลี้ยงเสียค่าสูงจริงๆสมุนนี่
เสร็จเลยยายเปียกตอนนี้เหลือเธอคนเดียวจะทำอะไรได้
เฮ้อนอกจากสมุนแล้วฉันนี่แหละปีศาจโกโกวาที่ใครๆเขาก็กลัวกัน
ตายอุ้ยน่ากลัวจังเลยกลัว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 น่ากลัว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 ยังไงล่ะเนี่ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา อยู่อย่าง
เนี่ยนะน่ากลัว มาดิน่ากลัวตรงไหนเนี่ยฮะมันน่ากลัวตรงไหนเนี่ยฮะ
โอ๊ยโอ๊ยทำโกโกวาโกโกวายอมแล้ว โกโกวาบ้าจี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
นึกว่าจะแน่เจอปีศาจนักจี้เข้าไปเป็นไงล่ะ
พอเถอะยอมแล้วสมุดสี่เหลี่ยมช่วยฉันด้วย โธ่สมุดสี่เหลี่ยมใช้ไม่ได้แล้ว
หาสมุนเธอตัวหายไปไหนแล้วเนี่ย เอาอยู่นี่เองสมุนไม่ได้เรื่องของเธอเนี่ย
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
ดีงั้นเอากันบ้านมาโหต้องให้เหน็ดให้เหนื่อยเอามาสิ
ไม่มีหรอกให้สมุดสามเหลี่ยมดำยังไม่ได้เอาสมุดกันบ้านไปคืนเลยแล้วนี่หนีไปกับวงกลมแล้วฉันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยทางสมุดทางการบ้านฉันไม่เรียนแล้ว
นี่เปียกเปียกกลับมากลับมากลับมาจะไม่เรียนได้ไงนั่งนั่งนั่งมาช่วยกันทำกันบ้านเลยทำกันบ้านฉันไปเนี่ยไปทำกันบ้านด้วยกันมาช่วยกันทำกันบ้านแล้วเดี๋ยวได้ส่งครูด้วยกัน
มันมีแค่หนังสืออันเดียว
เดี๋ยวฉันบอกครูให้
เดี๋ยวสิ
มาเริ่มหน้านี้ช่วยกันทำช่วยกันทำมา เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ยรู้งี้ช่วยทำตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วโอ้ยเอาอ่านสิอ่าน
一二三四五六。
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ